โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุวรรณ เจติยังเกสวรมัทลุงคังอรัญญธาตุสุเทเวสภาปุชิตังนวเทเวหิอหังวันทามิทาตุโย สุวรรณเจติยังเกสวรมา
เสียงสวดแสดงการสักการบูชาที่ปรากฏอยู่นี้ คือคำนมัสการพระธาตุดอยสุเทพอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งจากดวงใจแห่งศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชนที่หลั่งไหลกันมาจากทุกสารทิศทั่วผืนแผ่นดินไทยและผืนแผ่นดินเชียงใหม่
วานธามิทาตุโย
ท่ามกลางคืนวันอันจรัสงามของงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุถวายน้ำสงพระราชทาน สืบสานประเพณีเตียวขึ้นดอยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เบื้องหน้าพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประดิษฐานอยู่ณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ ของเราชาวเชียงใหม่ จึงพร้อมแล้วที่จะถ่ายทอดความมหัศจรรย์เพื่อเล่าขานตำนานปฐมบทแห่งรอยทางณบัดนี้บัดนี้ ละอองไอที่ลอยเอื่อยชะลอล่องเรื่องราวแห่งดวงจิตศรัทธาปสาทะมาสู่นิรมิตเหนือผืนแผ่นดินเชียงใหม่ ความดื่มด่ำกำซาบในพระธรรมคำสั่งสอน แทรกซึมในทุกอนูอันศักดิ์สิทธิ์บนผืนแผ่นดินเชียงใหม่ นับจากวาระแรกที่ปฐพีแห่งนี้ได้รับแสงพระธรรมทอฉาย ในรัชสมัยของพญากือนา กษัตริย์องค์ที่หกแห่งราชอาณาจักรล้านนา ราชวงศ์มังราย ทรงครองราชย์ด้วยพระราชหฤทัยอันเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาสูงสุด ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เมื่อครั้งได้ทรงนิมนต์พระมหาสุมนเถระเจ้าจากสุโขทัยมาเผยแผ่พระบวรพุทธศาสนา พระมหาสุมนเถระเจ้า ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาจากกรุงสุโขทัยด้วย ซึ่งต่อมาพระบรมสารีริกธาตุนั้นได้แยกออกเป็นสององค์ พญากือนาจึงคิดหาสถานที่ที่จะสร้างวัดขึ้นเพื่อประดิษฐานพระธาตุอีกองค์หนึ่งนั้น ด้วยการอธิษฐานเสี่ยงช้างมงคล อัศจรรย์ยิ่งนัก อัศจรรย์ยิ่งแล้ว เหตุการณ์เสี่ยงทายช้างมงคล เป็นที่มาให้ผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีฤาษีวาสุเทพนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำได้กลายเป็นที่ประดิษฐานอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรืองอุไรไขแสงจ้า ดังล่องนภามาแต่สวงสวรรค์ ความงามขององค์เจดีย์นั้นพิสุทธิ์จับจิตดังเทพเทวามาเนรมิตสถิตสร้างให้ปรากฏเป็นรูปเคารพอันสะท้อนแรงศรัทธาในหลักธรรมคำสอนของพระศาสดา อันเป็นมิ่งขวัญแก่พุทธศาสนิกชนทั้งแผ่นดิน และผองชนจึงเรียกขานนามวัดแห่งนี้ด้วยความเคารพสักการะว่า วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ไหว้สาปารมีพระบรมธาตุประกาศแรงศรัทธาอันยิ่งใหญ่ นับแต่การนั้นพุทธศาสนิกชนชาวเชียงใหม่อีกทั้งชาวไทยทั้งแผ่นดิน ต่างตั้งปณิธานด้วยดวงจิตที่จะเดินขึ้นไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพเพื่อเป็นมิ่งมงคลแห่งชีวิตไปตราบนานเท่านาน ด้วยแรงแห่งศรัทธา แสงเทียนแห่งศรัทธานับร้อยนับพันดวงทอฉาย สว่างพร่างพรายตั้งแต่เชิงเขาที่คดเขียวไปจนถึงพระบรมธาตุดอยสุเทพในประเพณีเตียวขึ้นดอยไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพ เตียวในภาษาคำเมืองนั้นหมายถึงการเดิน ซึ่งก็คือการเดินขึ้นไปนมัสการพระบรมธาตุที่อยู่บนดอยสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางถึง หนึ่งพันแปดสิบ เมตรโดยมีเพียงเส้นทางเดินป่าเลียบสายน้ำตกห้วยแก้วผาเงิบขึ้นเป็นทางดิ่งระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร และการเดินขึ้นไปนมัสการพระบรมธาตุอย่างยากลำบากนั้น ว่ากันว่าเพื่อเป็นอานิสงส์อันแรงกล้า จนมีคำกล่าวขานกันทั่วไปในสมัยนั้นว่า หากผู้ใดไม่มีพลังบุญและพลังศรัทธาเลื่อมใสอย่างแท้จริง ก็จะไม่มีโอกาสได้กราบไหว้พระธาตุดอยสุเทพ จากวันเวลาสู่วันเวลา สายแสงแห่งความศรัทธายังคงเปล่งประกาย หากแต่สายแสงนั้นได้เปลี่ยนเส้นทางแห่งการทอฉายในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมื่อครูบาศรีวิชัยร่วมกับชาวล้านนา สร้างถนนขึ้นดอยสุเทพขึ้น ด้วยพิจารณาเห็นว่าเส้นทางเดิมที่ใช้เดินขึ้นดอยระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร ลักษณะเป็นทางเดินเท้าทั้งสูงชันและคับแคบ ครูบาศรีวิชัย ตนบุญแห่งล้านนา เป็นผู้ริเริ่มดำเนินการสร้างถนนขึ้นพระธาตุดอยสุเทพ โดยมีเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ เป็นผู้เริ่มขุดดินด้วยจอบเป็นปฐมฤกษ์ ณ บริเวณหน้าสวนสัตว์เชียงใหม่ในปัจจุบัน ใกล้ๆกับบริเวณน้ำตกห้วยแก้ว เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปรากฏแห่งแรงศรัทธานิรมิต เมื่อทุกชีวิตร่วมร้อยรวมดวงใจ เป็นสายใหญ่แห่งความมุ่งมั่น ในการสร้างถนนขึ้นสู่พระธาตุดอยสุเทพ นับจากจอบแรกอันเป็นปฐมฤกษ์จากเจ้าแก้วนวรัตน์ ข่าวการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพได้แพร่สะพัดไปยังจังหวัดต่างๆในภาคเหนือ อุบาสกอุบาสิกาผู้เลื่อมใสในครูบาศรีวิชัย ต่างทยอยกันมาจากทั่วสารทิศจนเต็มบริเวณเชิงดอย เพื่อมาร่วมสละแรงงานช่วยสร้างถนน มหาบารมีแห่งครูบาศรีวิชัย ผนวกด้วยแรงศรัทธาจากศิษยานุศิษย์ เสกสรรเนรมิตให้เกิดเส้นทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพเส้นใหม่ นับจากการเริ่มสร้างจวบจนเส้นทางแล้วเสร็จในวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นับเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ยิ่งที่การสร้างถนนบนภูเขายาวถึง สิบเอ็ด กิโลเมตร โดยใช้เวลาเพียง ห้า เดือนกับอีก ยี่สิบสอง วัน ท่ามกลางวันเวลาในอดีตที่อุปกรณ์การก่อสร้างทางมีเพียงจอบและเสียมเท่านั้น วินาทีแห่งประวัติศาสตร์ เจิดจรัสจ้าฟ้าเชียงใหม่ เมื่อรถยนต์ของเจ้าแก้วนวรัตน์ถึงประรำพิธี ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นได้ประทับรถยนต์ขึ้นไปตามถนนที่เพิ่งสร้างเสร็จ จนกระทั่งถึงเชิงบันไดนาควัดพระบรมธาตุดอยสุเทพ ภาพจำรำลึกอันยิ่งใหญ่ที่ถ่ายทอดถึงพลังแห่งศรัทธาอันแรงกล้ายังคงแจ่มชัดในจิตใจของชาวเชียงใหม่ทุกผู้ทุกคนนับจากวาระนั้นนับ แปดสิบเอ็ด ปีที่ถนนศรีวิชัยได้เป็นทางบุญให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ขึ้นไปนมัสการพระบรมธาตุดอยสุเทพปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอันสถาพรใต้ร่มแห่งพระบารมีจากวันเวลาสู่วันเวลาเส้นทางแห่งศรัทธายังคงเรืองไสวภายใต้ร่มแห่งเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่สู่ใต้ฟ้ามหาบารมีของกษัตริยาธิราชเจ้าชาวไทยราชวงศ์จักรีอันเป็นที่รักยิ่ง งานประเพณีเตียวขึ้นดอยไหว้สาบารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในคืนก่อนวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติต่อเนื่องกันมานานตั้งแต่สมัยโบราณโดยมีการเดินขึ้นดอยเพื่อไปกราบสักการบูชาและปฏิบัติธรรมณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนอกจากนั้นยังเป็นการน้อมรำลึกถึงครูบาศรีวิชัยผู้มีส่วนสำคัญในการสร้างถนนสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพอีกด้วยจากใจหนึ่งสู่ใจหนึ่งก่อร่างสร้างเป็นหนึ่งใจจากนับร้อยล้านใจร่วมสืบสานรอยทางแห่งศรัทธาและวันแห่งความปิติยินดีของชาวเชียงใหม่ก็มาถึงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมในการพระราชทานน้ำสงฆ์เพื่อถวายพระบรมธาตุเป็นกรณีพิเศษนับแต่การนั้นประเพณีที่สถิตสร้างจากแรงศรัทธายิ่งสง่างามสถาพรและเป็นประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่มาตราบเท่าทุกวันนี้ และณดิถีสุภฤกษ์สุภชัย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูรรัชกาลที่สิบได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำสงฆ์ถวายเป็นพุทธบูชาและเสด็จพระราชกุศลตามประเพณีปฏิบัติ โดยได้อัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานจากสำนักพระราชวัง มายังวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารในวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โอมประเสริฐยิ่งนักประเสริฐยิ่งแล้ว ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ สายแสงแห่งประทีปธูปเทียนทองแห่งความศรัทธา จึงยิ่งเปล่งประกายภายใต้แสงจันทร์ในค่ำคืนก่อนขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ความศรัทธาในดวงจิตของปวงประชา บันดาลให้เกิดงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุถวายน้ำสงฆ์พระราชทาน สืบสานประเพณีเตียวขึ้นดอยต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเจ็ด และจะยังคงสืบสานแรงศรัทธาไปตราบนานเท่านาน ปวงพระสงฆ์นิกรชาวเชียงใหม่ทุกผองท่าน ตระหนักแน่นในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล อีกทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และตระหนักแน่นถึงความสำคัญยิ่งใหญ่ของพุทธบูชาในเดือนวิสาขะ ภายใต้งานประเพณีเตียวขึ้นดอยไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพ จึงพร้อมใจในอันที่จะสืบสานและยึดแนวทางแห่งพระพุทธศาสนาให้เป็นหลักใจในอันที่จะสร้างสรรค์ความดีงามเพื่ออริยมรรคและอริยผล อันเป็นสุภมงคลสืบไปตราบสิ้นดินฟ้า
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะและนี่คือการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมด้วยแรงแห่งศรัทธาไหว้สาบารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้